เฮ้ยเดินเดินมาดิเดินมาดิเดินมาดิฝั่งขวา
คนบ้าอะไรจะน่ารักขนาดนี้ เหมือนจะมีเวทมนต์ให้ดลใจ หรือจะมี
ฮะ30เลยเหรอพี่ โอ้
ตกหลุมรักรอบที่ลานมองยังไงก็
เฮ้ยต้นกล้าต้นกล้า
สำหรับเพื่อนๆที่ใช้สมาร์ทโฟน กดติดตามพวกเราได้ที่ปุ่มนี้เลยนะคะ แล้วอย่าลืม
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะ
ชีวิตต่อจากเนี้ยกำลังจะมีเรื่องสนุกสนุกผ่านเข้ามา
ดีม
โมยืนทำบ้าอะไรเนี่ยคะเดี๋ยวเราก็ไปรับน้องไม่ทันหรอกเร็ว
เนี่ย เพื่อนสนิทผม
รีบไปเร็ว
เออ
50โอ้ยโอ้ยเอาเป็นลมเหรอ นี่นายไหวป่ะ
โห สวยทะลุยาดมเลยอะ
พอละไปได้แล้วไป เฮ้ยเอ็งอะมองอะไร
นึกว่าแม่มา
โอ้โหมองแม่มองสวานเชียไปลงไปอีก20ที
โอ้20เลยเหรอคะ
หรือเอ็งจะเอาอีก30
ฮะ30เลยเหรอพี่ โอ้
ตกหลุมรักรอบที่ลานมองยังไงก็แพ้ทุกทางไม่รู้
ไม่ต้อง กูว่ามึงทำเกินไปนะ เบาได้เบาเพื่อน เดี๋ยวน้องก็ไม่เคารพเอาหรอก ไปพวกเรากลับไปเข้าแถวกับเพื่อนได้แล้ว
ขอบคุณค่ะ นี่เห็นไหมไม่สายเขาแกเลยเนี่ยมันจะยืนทำบ้าอะไรอยู่ก็ไม่รู้
ก็เก็บสร้อยคอที่ยูโชในตกไง
ก็ขอโทษกันแล้วกันก็มันจะสายแล้วนี่นาเราก็เลยต้องรีบ
โอเคงั้นค่อยคุยก็ได้ตรงนี้มันร้อนอยู่เห็นไหมไปกันเถอะไปร่มกัน
โอเค เฮ้ยเดินเดินมาดิเดินมาดิเดินมาดิฝั่งขวา
คนบ้าอะไรจะน่ารักขนาดนี้ เหมือนจะมีเวทมนต์ให้ดลใจ หรือจะมี
โอ้ตายเลยอะอะไรเนี่ยฮะกล้าไม่เห็นช่วยกันเลย
อยากเข้าไปอยู่ในใจเลยอ่ะเห็นแบบเนี้ย
เฮ้ยแล้วนั่งด้วยได้ปะ ถ้าเงียบอ่ะจะถือว่าได้นะ
เชิญครับ
เฮ้ย ทำไมพูดกับน้องงั้นน่ะจะขอเขานั่งก็พูดกับเขาดีๆเลย ทำตัวอย่างนี้ใครก็จะเคารพวะ งั้นพวกพี่สองคนขอนั่งด้วยนะครับ
ได้ค่ะ
นะ เราอิ่มแล้วเหรอ
อ๋อ
งั้นพี่ขอคำหนึ่งนะ คำว่ารักอะครับ หยอกหยอก
นี่นาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ว่างอยู่เป้าอ่ะ ไปช่วยถือของหน่อยดิ
อ๋อ ได้ได้
ไปเร็ว ไหวปะเนี่ย นี่เดี๋ยววางตรงนี้เลยก็ได้ อ้าว น้ำใส
โอ้ยพี่น้ำขิง หนูขอโทษนะ
ขอโทษเรื่องอะไร
หนูลืมเอากล้องมา
ฮะ ลืมกล้อง แล้วอย่างนี้จะถ่ายยังไงอะน้ำใส
งั้นเอากล้องเราแทนไหม เรามีกล้องนะ
เฮ้ย จริงดิ แต่เราเกรงใจอ่ะ
ไม่ต้องหรอกสำหรับพี่ขิงอ่ะได้ทุกอย่างแหละ งั้นเดี๋ยวเราไปเอาก่อนนะ
ลืมกล้องมาได้ไงเนี่ย
มาละ
นี่ หุยขอบคุณนะ
งั้นให้เราถ่ายให้ไหม
หืมได้เหรอ โอเค
ป่ะ งั้นเราไปถ่ายกัน
เดี๋ยวพี่ใส่ชุดนี้นะ
ได้ครับ
ใช่ไหม
อันนี้ก็ของ
น้ำขิง
พี่อีกคน อ๋ออุ๊ย
อ๋อคือ
อ๋อพี่เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ไอนักแสดงอีกคนอ่ะมันเกิดอุบัติเหตุรถมันชนมันคงมาแสดงด้วยไม่ได้แล้วล่ะ
อ้าว แล้วอย่างนี้จะทำไงเนี่ย คนก็ไม่ครบอะดิ
มีพอจะมีใครมาแทนได้ไหมอะ
โอ๊ย
งั้น
ใคร
ให้เราช่วยไหม เราช่วยได้นะ
เออ จะดีเหรอ นายช่วยเราเยอะแล้วนะ
อืม ได้ดิ แค่นี้สบาย
ได้ใช่ปะ
อืม
อ่ะ นี่ อันนี้นี่ใส่เลย
อันนี้เหรอ
ใช่ เดี๋ยวนายใส่อันนี้นะ แล้วก็อันนี้ของพี่
โอเคได้
ก็อันนี้ ของเราใช่ไหม โอเค งั้น ทุกคนเปลี่ยนชุดไปก่อนนะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดก่อน เดี๋ยวมา
ทุกคนเร่งมือครับ ตอนนี้ก็หมดปัญหาเรื่องนักแสดงแล้ว
คิดจะจีบพี่สาวเราละสิ อย่างเงี้ยต้องโดนดีสักหน่อยแล้ว พี่ต้นกล้ามานี่หน่อยสิคะ พอดีพี่น้ำขิงบอกว่า ถ้าพี่ๆแต่งตัวกันเสร็จแล้วอ่ะ ให้ซ้อมเต้นเพลงนี้อะค่ะเพลงให้ซ้อมเต้นกันนะ มาดูขยับข้างหน้าหน่อยขยับข้างหน้าหน่อยขยับข้างหน้าหน่อย อุ้ยพี่ต้นกล้ามยาวอ่ะเอาซ้ายดีกว่าซ้าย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 หน่อย โอ้ ลุกขึ้นมาได้แล้วลุกขึ้นมาได้แล้วทุกคนเดี๋ยวเตรียมตัวไปหาที่จริงนะพร้อมกันแล้วใช่ไหมได้แล้วนะไปเลยไปเลยไป
ก็วันนี้นะคะเรามาซ้อมในสถานที่จริงเนาะก็เดี๋ยวตั้งใจซ้อมให้เหมือนกับที่เราซ้อมมาก่อนหน้านี้เลยนะคะ
รับทราบครับผม
เฮ้ย
เฮ้ย ต้นกล้าเป็นไรอ่ะ
เฮ้ย
ไอ้ต้นกล้าเป็นไรเนี่ย
โอ้ก็เมื่อกี้ไอ้ต้นกล้าหัวมันก็แทกกับพื้น
จริงดิเฮ้ย
จริงอะดิเอ้ย
ต้นกล้า
เป็นไรปะวะ
ต้นกล้า
ต้นกล้าเป็นไรปะเนี่ยต้นกล้าต้นกล้า เป็นไรหรือเปล่าอ่ะฟื้นนี่ เฮ้ยต้นกล้า นายหายดีแล้วจริงเหรอแน่ใจนะว่าจะไม่ไปหาหมออ่ะ
เราไม่ได้เป็นไรซะหน่อยเราหายแล้ว
แต่เมื่อกี้ตอนที่นายสลบไปอ่ะเราเรียกตั้งนานนายก็ไม่ตื่นนะ
เราแค่ง่วงเฉยๆอ่ะ ว่าแต่เธอเป็นห่วงเราเหรอ
ก็ นายช่วยงานเราตั้งเยอะนี่ ไม่ห่วงได้ไง
ห่วงก็บอกมาเฮ้ย
ก็ห่วงไง
นี่แหละครับเรื่องราวสนุกๆในชีวิตผม
ต้นกล้าเสร็จยังอ่ะ
ไปกันเถอะ
รู้ไหมว่าเธอทำฉันกระวนกระวาย เธอทำให้คนคนหนึ่งกลายเป็นคนใจ
จะดูแลเธอให้ดีทุกวันคอยใส่ใจกันไม่ยอมไปไหนสุขทุกข์หรือไม่สบายผ่านวันร้ายๆไปด้วยกันขอบคุณความรักและความหวังดีอยู่ตรงนี้เคียงข้างฉันขอให้รักเราเป็นนิรันดร์ รักกันนานๆนะเธอ